เครื่องมันแรงมากนะครับนะครับ เครื่องบินแรงก็แบบนี้นะครับ ด้วยรอเรือกันลันครับ คุณมงมงคลมันอะไรให้ดีกว่าครับ อ๋อครับผมไม่ต้องนะครับเราไม่ฟิกกันนะครับเอาเป็นของรางวัลโอเคครับ ครับของรางวัลนี้ให้ เราไม่จำกัดถ้าคิดท่านคิดว่าสามารถมองเห็นได้ถนัดก็เรียนเชิญเลยนะครับนะครับ วันนี้ร่วมสนุกกันนะครับ รายการนี้รู้สึกว่าจะเลยครับ หนึ่ง สอง สามไปครับผม เอาละครับหนึ่งนาทีผมจับเวลาแล้วนะครับ หนึ่งนาทีเท่านั้นเราจะห้ามให้การเอา ถ้าท่านคิดว่ามีความสามารถเอาเครื่องบินขึ้นบินได้บินขึ้นไปเลยครับโอ้โหตอนนี้ ลายตาครับ เอามาครับเฮ้ยเอาไอ้เอ้ยแม่มดแม่มดอิทธิฤทธิ์จะตัดได้ไหมแม่มดไอ้ไอ้โอ้โหสปอร์เตอร์ใครสปอร์เตอร์ มาครับเฮ้ยใครตัดได้มันยังเนี่ยยังไม่มีตัดนะครับโอ้โห แม่มดก็อืมเอาละแม่มดตอนนี้มีคนคนลุมกินแม่มดครับมแม่มดเป็นเป้าครับเอาแล้วแม่แม่มด แม่มดแม่มดลงมาข้างล่างแล้วครับแม่มดสองตัวเกาะกลุ่มแล้ว
เก็บภาพใหญ่เลย เก็บภาพเก็บภาพไม่ได้บินอีก
ไอ้ฉันจะโฉบออกมามันเป็นไงท้องโอ้โหมีการหลอกล่อนะครับ โอ้โห
ขาดแล้วครับ
ไม่น่าใครตัดได้ใครตัดได้ครับ
ขาดแล้วครับสีเหลือง
ใครขาดครับใครขาด
สีเหลืองครับสีเหลือง
ใครคนตัดครับใครคนตัดครับ มิสเตอร์บัมนะครับอ่ามิสเตอร์บัมโอ้โหเอาละครับเอาละครับใครเป็นล่อล่อเป้าสามดีล่อเป้าหรือเปล่าอืม แม่มดแม่มดแม่มด
ฮะ เออ
เอาคณะกรรมการบอกรางวัลที่สองเป็นเครื่องบินปีกบินอีกแล้วครับท่านโอ้โห แล้วรางวัลที่หนึ่งอะไรเนี่ยอ๋อมีรางวัลอยู่แล้วใช่ไหมถ้วยรางวัลกับเงินรางวัลด้วยนะครับรางวัลที่สองเป็นเครื่องบินปีกบินครับ อ๋อเฮ้ยไอ้ไอ้ลอยอยู่บนท้องฟ้านู่นมันอะไรวะน่ะท้องฟ้านู่นน่ะใครขึ้นไปบินน่ะไม่มีหางด้วย อัพอืมโหยังยังตัดกันไม่ได้ครับเกาะกลุ่มกันไว้นิดนึงครับแม่มดแม่มดเกาะสามดีแล้วโทรมา มาอืมเออยังยังยังอ้าวสามดีล่วงไปแล้วหนึ่งครับสามดีล่วงไปแล้วหนึ่งหมดสิทธิ์ตัดไปแล้วครับ ฮะเฮ้ยอ๊อฟมาสปอร์เตอร์จะโฉบไอ้แม่มดซะแล้วแม่มดแม่มดเป็นไงครับแม่มด สองลำหลอกล่อกันดีไหม ปั๊บมาอ๊บอืมไอ้ ไอ้ ปั๊บมาปีกบินปีกบินก็เอาเขาเหมือนกันนะเนี่ย ดูกันให้ดีนะครับคือมีใครคือมีใครนะครับท่านผู้ชมก็ดูเครื่องบินด้วยนะครับบางทีมันอาจจะ โฉบเข้ามาหาเราได้นะครับ อ่ะแม่มดไล่กี้
ขึ้นต่อเลยเชษเชษขึ้นต่อเลย
แม่แม่มดไล่กี้อะไรน่ะเนี่ยพีห้าหนึ่งปั๊บอ้าวลงป่าไปอีกหนึ่งแล้วครับของอะไรอาจารย์หิวลงป่าปั๊บแม่สปอตเตอร์ตัดใครเนี่ย อ้าวโห ไอ้ตอนนี้ยากมากเลยนะครับรอบที่สองเนี่ยใครเป็นผู้ได้รับปีกบินไปนะครับเป็นรายการที่สองนะครับเรามาดูกันนะครับ จะมีใครได้ไหมครับเนี่ยรางวัลเนี้ยโอ้โห อยากให้จริงๆครับคณะกรรมการบอกอยากให้จริงๆครับ ปึ๊บ